ครับกราบสวัสดีเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง เข้าสู่ช่องสมหวังพารวยนะครับเด้อมื้อนี้ ผมได้มาตามตัวดีๆ ให้กับผู้อยากเสี่ยงโชคเสี่ยงบุญเสี่ยงวาสนาเด้อครับเด้อ ครับนะครับมื้อนี้ นะครับผมก็ได้มา ครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับ เพราะผมได้มาตามตัวดีๆกับหลวงปู่เพิ่น ครับ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับมีโชคมีลาภนะครับ อยากให้โชคดี ครับ อยากให้โชคดีนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องนะผู้มัก เสี่ยงโชคนะครับผู้ ที่อยากได้ตัวดีๆนะครับ ผมนะฮะสมหวังได้มา ตามตัวดีๆให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ใกล้แล้วครับวันที่1 เมษายนนะครับ ก็อยากให้โชคดีสุขสุขคนอยากมีเงินมีทอง นะครับอยากให้ร่ำให้รวยอยากให้พ่อแม่พี่น้องถูกรางวัลที่1นะครับสิได้โชคดี สิได้ซอยสร้างซอยแปลง กับพระเดชพระคุณกับคุณครูบาอาจารย์เพิ่นนะครับเด้อ ครับเพราะมื้อนี้นะฮะ ช่องสมหวังพารวยนะครับ ก็ได้มานะครับ ก็ได้มาหาตัวดีๆให้กับพ่อแม่พี่น้อง ครับ เพราะว่าอยากให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีชัยนะครับ อยากเอาตัวดีๆไปฝากพ่อแม่พี่น้อง ด้วยพระเดชพระคุณคุณครูบาอาจารย์ ครับ นี่คือบรรยากาศนะครับเด้อบรรยากาศณสถานที่ตรงนี้ นะครับเป็นบรรยากาศที่สวยงาม ครับ ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศที่สวยงามนะครับเด้อ ครับ เพราะว่าได้แล้วครับได้แล้วนะครับ หลวงปู่เพิ่นได้แล้วตัวดีๆ นะครับ คือหลวงปู่38นะครับเด้อหลวงปู่38นะครับ เพิ่นได้ปล่อย ตัวดีๆให้กับพ่อแม่พี่น้องแล้วยังไงก็อย่าลืมนะครับเด้อ สมหวังนะครับ แอดมินสมหวังนะครับเด้อเป็นน้องใหม่นะครับ ก็ อยากให้มีโชคมีชัยงวดที่แล้วก็ ถือว่าพ่อแม่พี่น้องก็โชคดีหลายคน ผมก็ดีใจนะครับกับภูมิใจ กับผู้ที่เสี่ยงโชคเสี่ยงบุญเสี่ยงวาสนา นี่แหละครับเขาบอกว่า คือบุญวาสนาผู้ที่มักโชคมักลาภนะครับ ได้โชคดีกับแอดมินสมหวังก็ดีใจนะครับดีใจ ดีใจผู้เพิ่นโชคดีนะครับ เพิ่นก็ได้ มีปัจจัย ได้มาซอยนะครับ ก็ ขอขอบบุญขอบคุณนะครับสุขุสุคนนะครับเด้อ นะครับ ที่ได้ซอยมา ผมก็ได้มีโอกาสนะครับได้ไปหาตัวดีๆไปฝาก พ่อแม่พี่น้องสุขคนนะครับ ก็อยากให้สุขคนโชคดีนะครับ มื้อนี้ผมก็ได้มาแล้วนะครับได้มาตามตัวดีๆนะครับ ปู่38นะครับเพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับเด้อปู่38นะครับ เพิ่นก็ให้มาแล้ว จังใดก็อย่าลืมติดตามนะครับ แอดมินสมหวังนะครับก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้เป็นกำลังใจ นะครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณสุขุสุคน บุญกุศลที่เฮ็ดนี้ก็ขอให้ส่ง ไปถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับ ให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองให้เงินไหลนองทองไหลมา ครับด้วยอานิสงส์ผลบุญ นะครับนี่ที่ผม ได้เฮ็ดได้ทำ ก็ขอ ส่งไปให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน ไปญาติธรรมสุคนมีแต่ความสุขความเจริญ ครับ ครับนี่นะครับเด้อครับ ตัวดีๆเด็ดๆของ หลวงปู่38นะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับ กะถ้ามีปากกาหรือจังใดก็จดไว้เด้อครับเด้อก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องจดไว้แล้วก็วิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่ง ครับนี่คือปู่38นะครับ เพิ่นก็ได้ปล่อยมาแล้วนะครับ ก็ปู่38เพิ่นก็ให้มากะบ่พลาดจักงวดนะครับเด้อ ครับบ่พลาดจักงวดนี่ก็คือวันที่1เมษายนของปู่38เด้อ ครับพ่อแม่พี่น้องก็ วิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่ง นะครับ ก็ ให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อนะครับ ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ ตัวนี้ก็คือปู่38เพิ่นให้มาแล้วครับ เมื่อว่า3ตัว293 93 92ครับข้างล่างก็มี69 68 58 59เด้อพี่น้องเด้อ ครับนะครับ ก็วิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งจังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดี สุขุสุคน ร่ำรวยสุขุสุคนนะครับเงินไหลน่องทองไหลมา ครับขอให้มีโชคมีชัย นะครับ ผู้ต้องการที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงบุญเสี่ยงวาสนา นะครับแอดมินสมหวังก็ได้มาตามตัวดีๆส่งตัวดีๆไปพ่อแม่พี่น้องนะครับโดยพระเดชพระคุณคุณครูบาอาจารย์ เพิ่นก็ได้เมตตานะครับ ได้เมตตาอยากให้โชคให้ลาภเฮา นะครับ ปู่38เพิ่นก็ได้ถูกมาทุกงวดนะครับถูกมาทุกงวด นะครับบ่เคยพลาดนะครับ บ่เคยพลาด กับพ่อพี่น้องก็ลองเอาไปเสี่ยงเบิง วิเคราะห์พิจารณาญาณเบิงครับ ลองเบิงนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับก็ จดไว้จังใดก็อย่าลืมให้กำลังใจน้องใหม่ ก็คือสมหวังนะครับสมหวังพารวยนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้กำลังใจสิบ่พลาดตัวดีๆสิได้หาตัวดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้อง นะครับ มื้อนี้ก็ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผู้ที่โชคดีกับแอดสมหวัง นะครับ สมหวังกับภูมิใจดีใจนำนะครับก็หลายคน งวดที่แล้วก็ถืกนำนะครับ ก็ดีใจ ก็ถือว่า นะครับได้เอาบุญตรงนี้ไปให้นะครับ เป็นสะพานนะครับขอเป็นสะพานบุญ บ่ว่าจะสร้างบุญสร้างกุศล ก็ขอเป็นสะพานบุญให้กับพ่อแม่พี่น้อง นะครับสุขุสุขคน นะครับ ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อนะครับสมหวัง ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับเด้อก็ขอ ขอบพระคุณ นะขอ ขอบพระคุณสุขุคู่คนนะครับเด้อครับสวัสดีครับ